สวัสดีครับ ช่วงนี้เรากำลังพูดถึงคำว่า where W H E R E ซึ่งมีความหมายว่าที่ไหน สมมุติว่าจะถามใครบางคนว่า ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน ภาษาอังกฤษจะพูดว่าอย่างไรครับ ไม่ยากเลยนะครับ ง่ายมาก Where are you now? อีกครั้งหนึ่งครับ Where are you now? อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่า where คือที่ไหน เราจะวางคำนี้ไว้ต้นประโยคคำถามในภาษาอังกฤษครับ Where are you now? ส่วน you ก็คือคุณใช่ไหมครับ และ now N O W หมายถึงตอนนี้ เดี๋ยวนี้ Where are you now? คำตอบอาจจะเป็น I am at home ฉันอยู่บ้าน หรือ I am at school ผมอยู่โรงเรียนนะครับ school ออกเสียงอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ school ครับ I am at school ผมอยู่โรงเรียน หรือ I am at work ผมอยู่ที่ทำงาน I am at work แล้วแต่สถานการณ์นะครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้าจะถามว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน ก็ถามว่า Where are you หรือ Where are you now?